โอเคครับผมกาสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับแล้วตอนนี้เราอยู่ในเกม Jurassic World The Game กันนะครับแล้วในวันนี้นะครับผมผมก็จะมาแนะนำนะครับผมเกี่ยวกับข้อมูลที่เพื่อนๆทำการถามมานะก็คือมีคอมเมนต์หนึ่งนะครับผมเขาบอกว่าเรานะครับผมจะจัดการนะครับผมทรัพยากรในเกมนี้ยังไงและควรเอาไปใช้อย่างไรหาอย่างไรให้ได้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับประมาณนี้เนาะโอเค อันนี้ผมจะพูดในส่วนของผมเนาะแล้วก็ต้องบอกก่อนเลยว่าผมเป็นสายฟรีนะครับผมผมไม่เคยเติมไม่เคยเติมเกมนี้เลย แล้วก็ไม่เคยเล่นโปรด้วยนะครับโอเค ก็ ไอ ดี เนี้ยครับผมเอาจริงๆนะมันเป็น ไอ ดี ที่อยู่มานานมากครับ รวมๆแล้วเนี่ยน่าจะอยู่มาเกิน สิบ ปีแล้วนะสำหรับ ไอ ดี ตัวของเกม Jurassic World นะแต่ว่ามันมีช่วงหนึ่งที่ผมหยุดเล่นไปหลายแบบว่าหลัก ห้าหก ปีขึ้นอ่ะกว่าจะได้กลับมาเล่นนะครับผม ไอ ดี นี้มันก็เลยดูแบบว่าไม่ค่อยไปไหนตอนไหนเท่าไหร่นะครับผมก็คือจะพูดในส่วนของตัวเงินก่อนเลยแล้วกันเนาะอ่าเงินเงินทองพวกนี้นะครับผม คือเงินพวกนี้เราจะหาได้จากการที่สร้างพวกเครื่องเล่นนะครับผมพวกสวนสนุกอะไรพวกนี้ใช่ไหมนี่พวกนี้เราเก็บปุ๊บเราก็จะได้ตังค์มาประมาณนี้อ่า ตรงนี้นะมันก็จะทำให้เราได้เงินใช่ไหมเนี่ย แล้วก็จะในส่วนของไดโนเสาร์นะครับผมที่เกิดว่าเรามีตัวเก่งๆเยอะพวกระดับสูงๆเนี่ยมันก็จะให้เงินเยอะนะครับผมทีนี้มันก็จะมีในส่วนของพวกตัวไดโนเสาร์ที่ อ่าปั๊มเงินเก่งๆนะครับผมการปั๊มเงินเก่งๆเนี่ยดูยังไงนะครับผมก็คือให้ดูผลตอบแทนนะครับผมของตัวไดโนเสาร์ว่ามันให้เงินของเรากี่นาทีนะครับผมในแต่ละทีนั้นได้เงินโกประมาณเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างอย่างตัวเจ้าไทเซราทอปนะครับผมเจ้าไทเซราทอปของผมเนี่ยตอนนี้มีอยู่ทั้งหมดโอ้โหประมาณเก้าตัวเนาะอ่านับหลักๆจากตัวเวลสี่สิบเนี่ยอ่ะมีอยู่สองตัวเนาะแต่ว่าตอนนี้เราจะรวมๆเงินกันทั้งหมดนะครับผมก็คือ ห้านาทีมันจะให้เงินเราประมาณ สามพันสามร้อยยี่สิบแปด นะครับผมต่อห้านาทีเราก็จะได้เงินมาทีละ สามพัน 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 อะไรอย่างนี้เนาะก็สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับผมที่ต้องการปั๊มเงินเยอะๆนะครับผมแล้วก็ยังไม่มีไดโนเสาร์เก่งๆเนี่ยผมก็แนะนำว่าให้เพื่อนอ่ะปั๊มพวกตัวไดโนเสาร์ที่ มัน ให้เงินนะครับผมเยอะๆแล้วก็ใช้เวลาในการ cooldown หรือการให้เงินแต่ละรอบเนี่ยค่อนข้างไวนะคือไดโนเสาร์แต่ละตัวเนี่ยมันจะให้เงินใช้เวลาแตกต่างกันนะอย่างตัวเนี้ย สามพันห้า นาทีใช่ไหมเดี๋ยวไปเปรียบเทียบกับพวกตัวแบบที่ระดับมันสูงขึ้นนะอย่างตัวไฮบริดตัวนี้นะครับผมนี่อันนี้ครับผมตัวนี้นะครับผมผมมีเวลสี่สิบหนึ่งตัวกับเวลยี่สิบนะครับผมตัวนี้นะครับผมเพิ่มเวลาขึ้นมาเป็นสามสิบนาทีแต่ว่าให้เงินทีละ สามหมื่นสามพันสามร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับผมซึ่งมันให้ค่อนข้างเยอะมากๆสำหรับผู้เล่นใหม่นะแล้วตัวไฮบริดตัวนี้รู้สึกว่าถ้าผมจะไม่ผิดนะมันให้ อ่ามันไฮบริดไม่ยากนะถ้าผมจะไม่ผิดมันได้ตัวอะไรผสมบ้างเนี่ยแหละผมจำผมจำไม่ได้นะเดี๋ยวผมต้องต้องขอดูก่อนมาดูตรงไหนวะโอเคตัวไฮบริดตัวนี้ครับเป็นตัวละครที่ใช้การ์ดระดับ common นะครับผมสองตัวนะครับผมที่เลเวลสี่สิบแล้วมาฟิวชั่นกันให้นะครับในการสร้างแต่ละการ์ดเนี่ย ดี เอ็น เอ อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ ซึ่ง ผมมองว่ามันเป็นตัวละครที่เก่งมากๆแล้วมือใหม่เนี่ยควรมีนะครับเขาให้ค่าพลังที่ค่อนข้างดีนะให้เลือดมาที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ พลังโจมตีอยู่ที่ สี่ร้อย นะครับผม สี่ หน่วย แล้วก็ให้เงินเยอะนะครับผมซึ่งถ้าเรามีตัวนี้เราสามารถปั๊มโกได้ค่อนข้างดีมากๆนะก็ให้เน้นในเรื่องของพวกตัวละครที่ให้เงินเยอะๆแล้วก็จำกัดเวลาในการเงินเงินตันเนี่ยเวลากดรับเนี่ยพอมีรูปเงินขึ้นมาเงี้ยค่อนข้างไวอย่างเงี้ยแล้วก็เอาพวกตัวนี้มาเนาะเนี่ยอย่างบางตัวเนี่ยอย่างตัวนี้เห็นไหมเป็นแค่ระดับ common นะฮะแต่ใช้เวลาถึงสามชั่วโมงนะได้เงินมาแค่ หมื่นสองพัน นะเห็นไหมมันได้ค่อนข้างน้อยมากนะถ้าเทียบกับตัวไฮบริดตัวเนี้ยมันปั๊มเงินดีมากนะครับผมแล้วพวกเงินพวกนี้เอามาใช้อะไรดีนะครับผมเอามาทำอะไรดีก็หลักๆนะครับผมโกตรงนี้ผมจะเอามาใช้ในเรื่องของการเก็บมาพวกแบบลงอีเวนต์ตีแพ็คนะครับผมเพราะว่าแพ็คบางแพ็คนะครับผมมันจะให้ เรานะครับผมเสียโกในการเข้ารอบนะเห็นไหมเนี่ยเราจะเสียจำนวนสี่แสนนะครับผมเราถึงจะสามารถเล่นได้ซึ่งถ้าเราไม่มีเงินเนี่ยเราก็จะเล่นตรงนี้ไม่ได้นะเพราะฉะนั้นเราพยายามเก็บเงินแล้วก็มาปั๊มในส่วนตรงนี้นะครับผมแล้วก็พยายามนะครับผมสำหรับคนที่เป็นมือใหม่นะพยายามเลือกอีเวนท์ที่มันจำเป็นกับทรัพยากรของเราที่ต้องการในตอนนั้นจริงๆไม่ใช่ลงมั่วนะเฮ้ยเห็นมีอีเวนต์อันนี้เราเล่นได้เราเล่นเล่นบางทีเนี่ยเราเล่นไปแล้วเราสู้ไม่ได้หรือเราแพ้นะครับเราจะเสียเงินไปฟรีๆนะครับก็มือใหม่ต้องระวังตรงนี้นะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่ผมจะเอามาใช้ก็คือในเรื่องของการแลกของนะครับผมเงินเงินเงินทองเนี่ยพวกนี้ผมจะเอามาแลกแต่ค่อนข้างคุ้มนะส่วนตัวผมนะอ่ะอย่างนี้ โอเคมันไม่มีอันไหนที่ใช้ได้เลยนะในส่วนของเงินนะ โอเคไม่มีเงินแลกเลยแต่ถ้าเกิดเราเจออันไหนที่แบบว่ามาใช้เงินไปแลกกับอันนี้แล้วถ้ามันคุ้มแล้วเป็นทรัพยากรที่เราต้องการเนี่ยก็แนะนำว่าเอามาแลกก็จะดีนะครับผมแต่ว่าแต่ว่าผมแนะนำว่าให้เพื่อนๆต้องมีเงินให้เยอะๆก่อนนะถึงจะเอามาใช้ตรงนี้ถึงจะคุ้มเนาะ แล้วก็การหาอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องอีเวนต์อะไรครับถ้าเราเล่นอีเวนต์พวกนี้นะครับผมมันก็จะได้แพ็กการ์ดนู่นนี่นั่นมาใช้พวกแพ็กการ์ดพวกนี้มันก็ส่วนใหญ่มันก็จะแถมเงินแถมทองอะไรให้พวกเราด้วยเห็นไหม มันทำให้ตัวของเราเนี่ยปั๊มเงินไวไปในตัวด้วยนะครับหลักๆเลยก็คือพยายามหาเงินจากการสร้างไดโนเสาร์กับสวนสนุกนะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของพวกเครื่องประดับพวกนี้นะครับผมที่มันจะให้เปอร์เซ็นต์ในเรื่องของการบวกโบนัสทองเพิ่มขึ้นเข้าไปอีกนะถ้าเรามีพวกนี้บวกกับพวกในส่วนที่มันให้เงินเราเนี่ยมันก็จะบวกโบนัสเงินให้เรานะอย่างเงี้ยมันเพิ่มมาทั้งหมด ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ อะไรพวกนี้ไดโนเสาร์พวกนี้ก็จะหาเงินได้ไวยิ่งขึ้นนะครับผมเนี่ยตัวนี้ครับ ยี่สิบสี่ชั่วโมงได้ประมาณ สองแสน นะเกือบ สองแสน เลย นะพวกนี้ครับผม โอเคต่อมาก็จะเป็นในส่วนของแพ็คเงินเขียวนะครับผมเงินเขียวตรงนี้เนาะอันนี้ก็เป็นเงินที่ใครที่แบบว่าเล่นเป็นสายเติมก็อาจจะไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่เพราะเราสามารถใช้เงินการแก้ปัญหาได้ก็คือเติมแล้วก็แลกเงินเขียวมาอะไรประมาณนี้แต่สำหรับสายฟรีนะที่ต้องการจะได้เงินเขียวเยอะๆนะซึ่งผมบอกเลยที่ผมไม่เคยเติมสักบาทเลยนะผมเน้นดองเอานะคืออย่างแรกเลยครับผมผมไม่ใช้เงินฟุ่มเฟือยนะครับผมเงินเขียวพวกนี้ผมจะใช้ในกรณีที่ อ่าลงลีกนะครับผมหรือลง พี วี พี เป็นหลักเพื่อแบบเอาไปลงเล่นๆอะไรแบบนี้เพราะลงลง พี วี พี มันใช้แค่ทีละห้าเนาะส่วนลงลีกแต่มันต้องใช้ทีละสิบนะครับผมถ้าผมจะไม่ผิดเนาะอ่าประมาณนี้ก็คือผมจะเก็บเงินเขียวพวกนี้ไว้ใช้ในเรื่องของการลงลีกซะส่วนใหญ่นะครับผมแล้วก็ ถ้าเกิดเงินเราไม่เยอะจริงเงินเขียวเราไม่ถึงจริงเนี่ยผมจะไม่ใช้ในเรื่องของการ reset พวกไดโนเสาร์พวกนี้เลยนะอย่างพวกนี้คือมันใช้เป็นพันนะครับผมมัน มันกดปุ๊บมันหายไปเลยนะคือถ้าเกิดเราเป็นมือใหม่เนี่ยแล้วเราบอกว่าเป็นคนใจร้อนนะครับผมกด รีบเร่งอย่างเงี้ยผมบอกเลยครับว่ามันไม่มีทางที่จะทำให้ตัวของเรานะดองเงินเขียวได้แน่นอนนะเพราะมันจะทำให้เราหมดไวมากนะถ้าเราเป็นสายฟรีเราต้องอดทนครับผมคำเดียวเลยครับที่ผมจะแนะนำเพื่อนๆนะถ้าอยากเล่นเป็นสายฟรีนะครับผมไม่เติมเลยต้องอดทนนะครับสำหรับเกมนี้นะเพราะว่าไดโนเสาร์แต่ละตัวหรือการฟิวชั่นนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยมันใช้เงินค่อนข้างที่จะเยอะนะเงินเขียวไงอ่ะตัวนี้มันไม่ค่อยเท่าไหร่เรากดฟรีได้เราก็กดไปนะอ่ะเดี๋ยวผมกดให้เพื่อนดูนะ อืม เราก็ผสมข้ามสายพันธุ์ไปเรื่อยๆนะฟิวชั่นอย่างเงี้ยตัวนี้กลายเป็นเวลสามสิบละอ่ะอันนี้เราใช้สามสิบนาทีสามสิบนาทีมันไม่ฟรีละเราก็ต้องใช้เงินเขียวถามว่าเรารอได้ไหมสามสิบนาทีส่วนตัวผมผมก็จะถ้าทำอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับผมไปลง พี พี นู่นนี่นั่นแล้วเราไม่ได้รีบที่จะต้องการแบบให้ตัวของไดโนเสาร์มันฟักไข่หรือว่าอ่ารวมร่างกันได้ไวขนาดนั้นเราก็ปิดเกมไปหาอะไรทำอย่างอื่นก่อนแล้วพอตัวเกมมันแจ้งเตือนเราก็ค่อยกลับมาเราก็กดก็ได้นะอย่างนี้คือผมก็จะกดให้เพื่อนๆดูไปนะไหนมันจะมีในเรื่องของการที่แบบกดไปปุ๊บแล้วมันยังทำการแบบว่าอีโวกันไม่ได้อีกนะหมายว่าต้องมานั่งกดใหม่นะอันนี้ผมผมกดแล้วเดียวผมได้เลยโอเคอันนี้ก็คือถือว่ายังไม่เป็นไรนะ อ่าพวกนี้ก็ยังถือว่าโอเคอยู่ครับอ่าผมจะได้สามสิบอีกตัวแล้วอันนี้หนึ่งชั่วโมงก็ไดโนเสาร์แต่ละตัวเนี่ยถ้าเกิดมีค่าพลังสูงๆนะอย่างพวกระดับ rare super rare เนี่ย legendary ขึ้นไปเนี่ยค่าพลังในเรื่องของการที่แบบว่าเอามารวมร่างกันเนี่ยมันจะใช้เวลานานกว่าพวกเนี้ยมันเป็นการบีบความรู้สึกหรือความอดทนของพวกเราทำให้แบบว่าเฮ้ยเรารอไม่ไหวแล้วว่ะเราอยากกดเงินเขียวว่ะอะไรพวกนี้ผมแนะนำว่าให้เพื่อนต้องใจเย็นๆพยายามอย่าไปใช้เงินเขียวนะครับผมแล้วก็วิธีการหาเงินเขียวนะก็จะมีจากพวกการตีแพ็คครับบางทีมันจะมีแพ็คเงินเขียวมาให้เราตีนะแล้วก็จะเป็นไอ้พวกอีเวนต์พวกนี้พอเราตีแล้วเราก็จะได้เงินเขียวนะ อ่าพวกนี้เลยนะอันนี้ไม่มีเงินเขียวเงินเขียวหายไปเลยเนาะจริงๆมันจะมีอยู่นะครับ โอเคแล้วก็วิธีการหาเงินเขียวอีกอย่างหนึ่งก็คือตรงนี้นะครับผมเราสามารถเอาสิ่งที่เราไม่ต้องการหรือดูความคุ้มค่าเนี่ยว่าสิ่งที่เราจะไปแลกนะมันไม่คุ้มค่าแต่เราต้องการเงินเขียวมันคุ้มค่าไหมอะไรอย่างเงี้ยอ่าอย่างในกรณีของผมเนี่ยใช้หนึ่งร้อยสี่สิบห้านะครับผม เจ ดับเบิลยู แลกกับเก้าสิบแปดนะครับผมส่วนตัวเนี่ยผมมองว่า เจ ดับเบิลยู หนึ่งร้อยสี่สิบห้าเนี่ยมันไม่ได้เยอะจนเกินไปนะครับเราแลกกับเงินเขียวมาเก้าสิบแปดเนี่ยผมมองว่ามันเป็นสิ่งที่ผมสามารถ แลกได้นะครับเพราะฉะนั้นผมก็จะแลกมาแบบนี้แล้วก็จะมีเงินเขียวเพิ่มเข้ามานั่นเองเนาะแต่เราก็จะเสียในส่วนของ เจ ดับเบิลยู ไปโอเคทีนี้ก็จะมาในส่วนของ เจ ดับเบิลยู ครับแต้ม เจ ดับเบิลยู เนี่ยผม ส่วนใหญ่จะได้จากการเปิดแพ็กการ์ดนะครับมันจะแถมแพ็กการ์ดอะไรนู่นนี่นั่นมาใช่ไหมแล้วทีเนี้ย เวลาเราเล่นนะครับผมพวกอีเวนต์อะไรเงี้ยพอเราจบปุ๊บมันก็จะแถมด้วยนะยิ่งอันไหนที่เรานะครับผมเป็นการ์ดที่ผ่านยากๆหรือพวกการ์ดแพ็คระดับ Legend ขึ้นไปอะไรพวกนี้มันจะให้ค่า เจ ดับเบิลยู ที่ค่อนข้างสูงนะครับผมเราก็สามารถดอง เจ ดับเบิลยู ตรงนี้ได้เนาะแล้วก็จะมีในส่วนของเรือตรงนี้แหละนะอันนี้ครับเราใช้การ์ดอันนี้สองใบเนี่ยเพื่อแลกกับ เจ ดับเบิลยู สิบสี่ ถามว่าคุ้มไหมส่วนตัวผมบอกว่าไม่คุ้มมาการ์ด super rare สองใบนะผมก็จะไม่นี่นะผมก็ส่วนใหญ่ผมจะไปเก็บจากแพ็กการ์ดพวกอีเวนต์ต่างๆเอาแทนละกัน แล้วก็ไอแพ็กการ์ดพวกเนี้ยเงินหมื่นเนี่ยเอามาแลกไดโนเสาร์ระดับ Legend เรืองแสงเนี่ยมัน ควรแลกไหมก็คือถ้าเกิดเรามีเหลือๆเราก็แลกได้แต่ถ้าเกิดถามจากคำแนะนำของผมนะผมจะรอในส่วนของพวกโปรโมชั่นตรงนี้นะครับผมบางทีนะมันจะมีโปรโมชั่นที่จะมาในเรื่องของการที่แบบเป็นโปรโมชั่นที่แบบว่าลดราคาตัวของแพ็กการ์ด เจ ดับเบิลยู นะครับผมอย่างสมมติว่าเราซื้อสองนะครับผมเราเสีย สองหมื่น มันแถมมาอีกซองหนึ่งจริงๆถ้าเกิดเราไปซื้อแบบตอนที่มันไม่มีช่วงเนี่ยเราจะเสีย สามหมื่น อะไรอย่างเงี้ยซึ่งเป็นผมผมจะรอในช่วงนั้นนะเก็บแต้มนะครับผม เจ ดับเบิลยู นะเอาไว้เยอะๆนะครับพอรอกิจกรรมตรงนี้มาเราก็ค่อยจัดหนักทีเดียวเลยโอเคต่อมาก็จะเป็นในส่วนของพวกเนื้อและพืชเนาะอันนี้เราจะสามารถใช้เงินเขียวในเรื่องของการ แลกของพวกนี้ได้นะแต่ถ้าเกิดเราไม่มีเงินเขียวอะไรพวกนี้พวกสายฟรีก็ต้องอดทนนะพวกเงินเขียวอะไรพวกนี้เราก็ไม่ควรเอามาแลกพวกเนื้อนะครับผมถ้าเราไม่จำเป็นจริงๆก็วิธีการหานะครับผมก็เรือตรงนี้คือมีประโยชน์มากนะผมจำไม่ได้มันปลดล็อกที่เลเวลเท่าไหร่นะผมแนะนำเลยครับถ้าเกิดปลดล็อกได้นะครับผมทรัพยากรเหลือๆเนี่ยเอามาแลกตรงนี้มันจะคุ้มที่สุดนะเนี่ยอย่างอันนี้ใช้ ดี เอ็น เอ นะครับจำนวน สองพันหกร้อย นะสี่สิบหกเพื่อแลกกับเนื้อนะครับสองล้านหกนะซึ่งมันดูค่อนข้างแตกต่างกันแต่ส่วนตัวผมในตอนนี้คือผมกำลังฟาร์มในส่วนของ ดี เอ็น เอ ม่วงอยู่นะผมก็เลยยังไม่เอานะครับผมเก็บไว้ก่อนละกันเนาะโอเควิธีการหาเนื้อเนี่ยหลักๆก็จะมาจากการลงอีเวนต์นะครับบางทีมันจะมีอีเวนต์ที่แบบว่า เป็นแพ็คนะตีเพื่อเอาเนื้อโดยเฉพาะอะไรพวกนี้นะครับเราก็สามารถตีจากแพ็คตรงนั้นได้นะมันจะมาวันไหนก็ไม่แน่ใจเหมือนกันผมจำไม่ได้นะใครที่เป็นผู้รู้ก็สามารถมาตอบได้นะว่าแพ็คแพ็คตีล่าเนื้อเนี่ยทรัพยากรเนี้ยมันมาวันไหนนะทุกๆวันไหนอาทิตย์นึงมันจะมามันจะวนมาวันละวันละรอบอ่ะเออ อ่าแต่ทีนี้ก็จะเป็นในส่วนของโรงผลิตเนื้อตรงนี้ครับผมถ้าเกิดเราอัปเกรดให้ได้เยอะๆเนี่ยเราก็ ฟาร์มจากตรงนี้เอาเป็นหลักนะครับผมก็จะประมาณนี้เนาะ ก็หลักๆก็คือฟาร์มจากนี้เป็นหลักแล้วก็หานะครับผมลีกตีแพ็คเนื้อนะอาทิตย์นึงจะมาครั้งหนึ่งนะแล้วก็จะในส่วนของตรงนี้ อ่าหาแลกนะครับผมถ้าเกิดมันคุ้มค่าที่เราต้องการจะแลกเราก็แลกมาหรือจะเป็นในส่วนของการลง พี วี พี หรืออะไรก็แล้วแต่เพื่อทำกิจกรรมพวกนี้บางทีมันก็ให้เนื้อเราเหมือนกันนะเนี่ย มันอ่านี่มันให้แค่เงินเขียวให้อัมพันธ์ให้ ดี เอ็น เอ แต่ว่าบางแพ็คมันก็ให้เนื้อเหมือนกันนะเราก็ต้องดูให้ดีว่าแพ็คที่เราจะลงลีกที่เราจะลงเนี่ยมันให้อะไรบ้างมันตอบโจทย์กับสิ่งที่เราต้องการไหมเนาะอย่าไปลงมั่วนะครับ ต่อมา ดี เอ็น เอ ม่วง ดี เอ็น เอ ม่วงเนี่ยผมมองว่าหายากที่สุดแล้วในบรรดาทรัพยากรทั้งหมดนะ อันนี้คือผมไม่รวม ดี เอ็น เอ แดงนะ ดี เอ็น เอ แดงนี่ก็คือหายากขึ้นไปอีกนะแต่ผมเอาหลักๆก่อนคือ ดี เอ็น เอ แดงเนี่ยมันจะต้องหาจากพวกแบบเนี่ยครับกดดูวิดีโออะไรพวกนี้มันก็จะได้มาสำหรับคนที่แบบว่า อยากปั้นพวกไดโนเสาร์ไฮบริดนะครับผมไฮบริดแดงเราก็ต้องมี ดี เอ็น เอ พวกนี้เนาะเพื่อเอามาทำการสร้างพวกไดโนเสาร์พวกนั้นไม่งั้นเราจะมีไม่ได้แล้ววิธีการหาก็คือถ้าเกิดเราไม่เติมนะครับเราก็ต้องมานั่งดูวิดีโออย่างเงี้ยครับดูวนๆซ้ำๆไปเรื่อยๆนะต้องฝึกความอดทนสุดๆเลยนะครับผมโอเคแต่นี้ผมจะพูดถึงในส่วนของ ดี เอ็น เอ ม่วงนะครับผมก็คือ ดี เอ็น เอ ม่วงเนี่ยส่วนใหญ่แล้วผมก็จะหาจากการลงแพ็ค พี พี ครับหรือพวกแพ็คการ์ดต่างๆนานาที่มันจะให้ ดี เอ็น เอ มานะครับผมหรือเอามาแลกจากในส่วนของตรงนี้อีกนะครับผมถ้าเกิดบางทีมันมี ดี เอ็น เอ ให้เราแลกอ่ะอย่างอันเนี้ยมันได้เอาตึกนี้ไปแลกครับแลกกับ ดี เอ็น เอ มายี่สิบหกนะก็อ่ะแลกไปก็ได้เพราะผมไม่ได้ใช้ตึกนั้นอยู่แล้วเนี่ยบางทีมันให้เป็นพันนะครับผมบางทีมันให้เป็นร้อยเราก็เก็บสะสมไปเรื่อยๆแล้วก็พยายามนะครับผมถ้าเกิดเราเนี่ย อ่ามี ดี เอ็น เอ น้อยๆอยู่พยายามเลือกใช้ ดี เอ็น เอ กับไดโนเสาร์ที่เราต้องการจะเอามาปั้นนะเป็นตัวหลักในลีกของเรานะตอนนั้นไปก่อนนะอย่าไปปั้นมั่วบางทีเราทำไทรเซราทอปอยู่ปุ๊บเราอยู่อุ้ยเราได้ตัวนี้มาเราอยากมาทำตัวนี้ต่อมันปนกันมั่วตัวไปหมดสุดท้ายเราจัดการบริหาร ดี เอ็น เอ ไม่ได้แล้วก็ไม่พอนะตัวมันก็จะติดค้างอยู่นั้นทำให้เราเนี่ยอ่าเติบโตช้าในเรื่องของการทำสวนนะอันนี้ก็พยายามปั้นเป็นตัวตัวไปแล้วก็พยายามปั้นเป็นตัวที่พยายามที่คิดว่าน่าจะแบกได้นะฮะโอเคก็ประมาณนี้เนาะ โอเคก็จะมีประมาณนี้เนาะสำหรับในเรื่องของการหาแล้วก็การใช้งานเนาะก็พยายามทำตามคำแนะนำที่ผมบอกนะครับผมส่วนใครที่มีเทคนิคอะไรดีๆเนี่ยก็จะ มาคอมเมนต์พูดคุยให้คำแนะนำกับผู้เล่นใหม่กันได้นะแต่ใต้คลิปนี้เลยแต่ส่วนตัวเนี่ยผมมองเลยนะครับผมว่าเล่นเกมเนี่ยแล้วอยากจะไปได้ไกลและอยากจะเล่นได้นานนะเราต้องเป็นคนที่มีความอดทนสูงนะครับผมถ้าเกิดเป็นสายฟรีนะถ้าเกิดคุณเป็นสายเติมแล้วคุณใช้เงินแก้ปัญหาได้ครับจบเลยอะไรไม่พอคุณก็ใช้เงินซื้อไปนะมีเงินเขียวเยอะนะเติมเงินเขียวไปตัดตรงนู้นจัดตรงนี้พวกเนี้ยพวกเนื้อใช้เงินเขียวแลกนะครับผม ดี เอ็น เอ อะไรพวกเนี้ยก็ดูวิดีโอวิดีโอหรือแพ็คกงแพ็คการ์ดอะไรอย่างที่บอกไปนะพวกนี้เราก็สามารถใช้เงินเขียวแก้ปัญหาได้นะ เจ ดับเบิลยู ก็เอาไปแลกตอนที่มันมีโปรโมชั่นนะพยายามดูแถวๆนี้ให้ดีๆช่วงไหนมันมีโปรนะครับผมก็ถ้าเกิดรอบไหนที่มันโปรโมชั่นนั้นมันมาเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปรีวิวอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมคลิปนี้ไม่มีเล่นนะครับผมก็มาแนะนำเบื้องต้นให้กับทุกคนเฉยๆนะเดี๋ยวขอหาตัวละคร ปิดท้ายนะครับผมกับคลิปนี้ก่อนอ่ะผมเลือกเจ้าตัวนี้แล้วกัน The Spino นะครับผม โอเค โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ครับกดแชร์กด Subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมด้วยนะครับสามารถโดเนทเป็นกำลังใจให้กันได้นะว่าจะเป็นโหลดซุปเปอร์แตงจากทาง YouTube หรือลิงก์โดเนทที่อยู่ใต้ description เลยโอเคผมสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมขอบคุณทุกคนมากๆที่รับชมคลิปของผมจนจบนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย